แมทตอบแบบนี้หลังถูกถามเรื่องเต้ยกับแฟนใหม่ เรียกว่านับตั้งแต่นางเอกสาวเต้ย จรินทร์พรถูกจับจ้องเรื่องหัวใจและถามความรักครั้งใหม่ คนรอบตัวก็ถูกถามถึงความรักของสาวเต้ย จรินทร์พรเกือบจะทุกคนแล้ว ล่าสุดถึงคิวของเพื่อนสนิทแก๊งเฟอร์บี้อย่างสาวแมท ภีรนีย์ได้ออกมาตอบหลังถูกถามถึงหวานใจสาวเต้ย โดยแมทเผยว่านึกว่าจะรอดแล้วนะ ก็พอรู้ๆกันค่ะจริงๆ แมทรู้สึกว่าเต้ยเขาคงไม่ได้ต้องการจะเก็บเป็นความลับหรอก แต่เชื่อว่าเมื่อถึงเวลาที่เขาพร้อมเขาก็จะคงพูดเอง แต่เราก็เห็นเท่าที่พวกพี่ๆสื่อเห็นเลยค่ะ เราก็เจอบ้าง เจอแวบๆ แต่ยังไม่เคยนั่งกินข้าวพูดคุยกัน เต้ยสดใสอยู่แล้ว เขามีทัศนคติดีๆเสมออยู่แล้ว เขาเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น ถามว่าไปต่อไปไหนก็ควรจะอยู่คบคู่ เพราะเมื่อก่อนเขาเป็นคนเดียวที่โสด แต่ยังไม่ได้นัดกันเลย งานนี้ทุกคนคือยุ่งมาก แต่ก็ยินดีกับเพื่อนค่ะ